ลูกค้าเข้าไปด่าเจ้าของร้านเซเว่นนะครับ ร้านขายของชำ เมื่อเช้าดูข่าวนะครับ เข้าไปด่าเสร็จปุ๊บนะ เจ้าของร้านถือปืนออกมาเพื่อป้องกันตัว ปรากฏลูกค้าคนนั้นยังด่าไม่หยุดแล้วยังเดินเข้ามาแย่งปืน จนปืนลั่นตัวเองได้รับบาดเจ็บ คดีแบบนี้วินิจฉัยได้ไม่ยากนัก เพราะความบาดเจ็บหรือความเสียหายที่ตัวเองได้รับนั้น เกิดจากการกระทำของตัวเองที่ดันไปแย่งปืนของเจ้าของร้าน เจ้าของร้านไม่ได้กระทำการใดๆ จนเป็นเหตุให้ตัวลูกค้าได้รับบาดเจ็บนะ คนที่ทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บก็คือตัวลูกค้าไปแย่งปืน แล้วไม่ดูให้ดีจนปืนลั่นนะ เป็นความประมาทของตัวเอง คดีนี้ก็เจ็บฟรีครับ วินิจฉัยได้ไม่ยุ่งยากมากนัก โชคดีที่คดีนี้ในร้านขายของชำมีกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจน ผมดูแล้ววินิจฉัยไม่ยากครับนะ ความรู้ข้อกฎหมายง่ายๆ จากทนายเดชา เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กันนะครับ จุกรูครับนะ กรรมใดไกลก่อกรรมนั้นคืนสนอง